สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมาแรงกับ BANGKOKLAW นะครับ อันนี้เป็น 2 EP สุดท้ายในสมัยที่ 2/75 แล้วนะครับ ซึ่งก็มาพบกับผมนะครับติวเตอร์กัตนะครับ ก็จะรับผิดชอบในมาแรงทั้ง 2 EP สุดท้ายนี้ ซึ่งเราคัดฎีกามาจากบทบรรณาธิการเล่มที่ 16 นะครับ ก็เป็นเล่มสุดท้ายของเราแล้ว ทีนี้เล่มสุดท้ายแล้วว่าเนก็ปิดคอร์สแล้วนะครับ แล้วก็อีกประมาณ1 week นะครับก็จะสอบเนติบัณฑิตแล้วในส่วนของขาวิแพ่ง ทีนี้ครับหลายท่านนะครับยังไม่รู้ว่าเอ้ยกันใกล้สอบแล้วอ่ะเราจะหยิบจับจะทำอะไรก่อนดีนะครับติวเตอร์มีคอร์สมาแนะนำนะครับก็คือคอร์สแรกนะครับเป็นคอร์สสรุปก่อนสอบนะครับเป็นคอร์สสรุปก่อนสอบของเราเนี่ยติวเตอร์ทุกท่านจะตามฟังคำบรรยายของท่านอาจารย์ทุกคนนะครับโดยแบ่งหน้าที่นะครับแบ่งทีมในการรับผิดชอบในการฟังคำบรรยาย แล้วสกัดมานะครับโดยที่ฟังทั้งภาคปกติ ภาคค่ำแล้วก็ภาคสัมมนานะครับสกัดประเด็นสำคัญที่ท่านอาจารย์เน้น ท่านอาจารย์เก่งนะครับมาอยู่ให้ท่านในส่วนของคอร์สสรุปก่อนสอบ เสมือนกับท่านเนี่ยนั่งฟังนะครับไปนั่งฟังที่เนติบัณฑิตเองเลยนะครับอันนี้คือคอร์สสรุปและอีกคอร์สหนึ่งนะครับอีกคอร์สหนึ่งจะเป็นคอร์สเขียนตอบให้สอบได้ในรอบที่รอบสดนะครับซึ่งในรอบสดนี้นะครับมันจะมีความแปลกใหม่ก็คือว่าคอร์สสดเนี่ย เราจะออกข้อสอบเสมือนจริง เอาฎีกาที่เก่งๆ เอาฎีกาที่เด่นๆ หลายๆตัวมาจับเชื่อมโยงข้อเท็จจริง มัดรวมเป็นข้อสอบเสมือนจริงให้ท่าน 5 ตัวอย่าง 5 ข้อนะครับต่อ 1ข้อของการสอบเนติบัณฑิต ก็อย่างเช่น สมมุติว่า ข้อวิแพ่งข้อ 7 บังคับคดีก็จะมีถึง 5 ตัวอย่างด้วยกันนะครับว่าตัวอย่างข้อสอบนะครับแล้วก็ฝึกให้ท่านเนี่ยจับประเด็นในข้อสอบนะครับว่าประเด็นในข้อสอบเนี่ยข้อบังคับคดี สมมุติว่าเป็นข้อบังคับคดี ซึ่งข้อเท็จจริงมันยาวมาก เวลาท่านจับข้อสอบท่านจะมีเทคนิคการทำข้อสอบยังไงให้ทัน และรู้ว่าประเด็นเนี้ยเขาต้องการให้วินิจฉัยแบบไหนนะครับก็สามารถทักสอบถามแอดมินหรือทางแฟนเพจก็ได้นะครับของทาง BANGKOKLAW นะครับก็มี 2 คอร์สตัวนี้มาแนะนำให้ท่านนะครับก็ในส่วนของใกล้สอบตัวนี้นะครับโอเคนะทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาของบทบรรณาธิการของเรากันนะครับเราอยู่ในเนื้อหาของเล่มที่ 16 ซึ่งเป็นอยู่ในขอบเขตของข้อที่2นะครับขาวิแพ่งนะครับในส่วนของการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำ มาตรา 144 นะครับดำซ้ำนะครับมันมีหลักเกณฑ์ยังไงบ้างและฎีกาตัวนี้นะครับปรากฏอยู่ในคำบรรยายเล่มสุดท้ายนะครับมันจะมีนัยยะอะไรหรือเปล่า นะครับท่านที่มาฟังมาแรงในวันนี้ติวเตอร์สรุปข้อเท็จจริงมาให้ท่านแล้วนะครับทีนี้ก่อนเราไปดูข้อเท็จจริงในฎีกา เรามาดูประเด็นคำถามที่เขาถามท่านก่อนฮะ ประเด็นคำถามครับเขาถามท่านว่าถ้าหากศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าที่ดินเนี่ยเป็นของโจทก์ ทีนี้ครับต่อมาจำเลยเนี่ยมายื่นคำร้องขอแสดงกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทครับโดยยื่นบอกว่าอะไรจำเลยเนี่ยได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทครับโดยการครอบครองปรปักษ์แบบนี้ฮะจะถือว่าเป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำหรือไม่ นะทีนี้ก่อนเราไปดูข้อเท็จจริงในฎีกากัน เรามาดูหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องก่อนซึ่งจะขอบอกว่า เราจะพิจารณาแต่เฉพาะหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องเท่านั้น นะครับเพราะว่าในส่วนประเด็นนี้ถ้าอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องติวเตอร์จะไม่พูดในรายการมาแรงโอเคไหมแต่ข้อนี้ครับเป็นติวเตอร์ พี่พลอยนะครับรับผิดชอบในส่วนของคอร์สสรุปและเขียนตอบซึ่งแอบกระซิบมานะครับแอบกระซิบเห็นติวเตอร์พลอยมาบอกว่าปีนี้มีเรื่องเด่นๆฎีกาเด่นๆตึงๆอยู่หลายตัวด้วยกันในส่วนของคอร์สสรุปนะครับเพราะฉะนั้นหลายท่านถ้ายังไม่ได้ลงก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญมาในส่วนของคอร์สสรุปได้นะครับทีนี้อ่ะเรากลับมาเรื่องของเราหลักเกณฑ์ครับในส่วนของดำซ้ำอยู่ที่มาตราอะไรอยู่ที่มาตรา144ท่านลองอ่านตัวบทก่อนนะครับ144บอกเราว่าเมื่อศาลใดมีคำพิพากษาหรือคำสั่งวินิจฉัยชี้ขาดคดี ในประเด็นข้อใดแห่งคดีแล้วตรงนี้สำคัญนะในประเด็นข้อใดแห่งคดีแล้วถ้าได้วินิจฉัยมาแล้วนะครับกรณีนี้ครับห้ามไม่ให้ดำเนินกระบวนพิจารณาในศาลนั้นอันเกี่ยวกับคดีหรือประเด็นที่ได้วินิจฉัยชี้ขาดนั้นนะครับไอ้ตัวนี้ดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำเขาคุ้มครองอะไรเขาคุ้มครองการดำเนินกระบวนพิจารณาของศาล ว่าถ้าหากศาลใดเนี่ยได้มีคำพิพากษา ในประเด็นใดแล้ว ไอ้ประเด็นนั้นเนี่ยห้ามนำกลับมาทำซ้ำอีก เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าสมมุติว่านำกลับมาทำซ้ำอีกแล้วศาลในคดีก่อนกับในคดีหลังมีคำพิพากษาแตกต่างกันยุ่งเลยเห็นไหมอ้าวแล้วเราจะเชื่อคำพิพากษาของศาลไหนเห็นไหมฮะในตัวนี้มันเลยต้องมีบทบัญญัติในเรื่องของการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำขึ้นมาเพื่อคุ้มครอง กระบวนพิจารณาของศาลว่าศาลทำงานไปแล้ว ก็ให้มันจบแค่นั้นนะครับอย่าให้ศาลต้องไปทำงาน2รอบเพราะถ้าหากศาลได้ทำงาน2รอบ ถ้าหากผลทางกฎหมายผลแห่งคดีมันแตกต่างกันมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นได้อันนี้คือเจตนารมณ์ของมาตรา144ที่วิแพ่งได้บัญญัติเอาไว้ ทีนี้ครับถามว่าถ้าหากว่าเราเตรียมตัวสอบ รู้เจตนารมณ์มันก็ดีใช่ไหมแต่ทีนี้เราใกล้สอบแล้วนะครับเราจะเช็คว่าเรื่องนั้นมันเป็นดำซ้ำเนี่ยขอแบบง่ายๆเลยได้ไหมติวเตอร์ จัดให้ฮะเวลาถ้าข้อสอบออกเรื่องดำซ้ำท่านเช็ค3ข้อนี้ ถ้าครบ3ข้อนี้เมื่อไหร่ท่านตอบทันทีว่าเป็นดำซ้ำ144ฮะ หลักเกณฑ์ข้อแรก คู่ความทั้ง2คดีเป็นคู่ความรายเดียวกันเป็นคู่ความคนเดียวกัน นะครับซึ่ง คู่ความทั้ง2คดีตัวนี้ท่านจำเป็นติ่งเอาไว้นะครับว่ามันสามารถสลับฐานะกันได้ ในคดีก่อนอาจจะเป็นโจทก์จำเลยในคดีหลังอาจจะเป็นจำเลยโจทก์อย่างเงี้ยสลับกันได้ นะครับถือว่าเป็นคู่ความเดียวกันแล้ว นะครับหลักเกณฑ์ข้อที่2ครับทั้ง2คดีมีประเด็นอย่างเดียวกัน ซึ่งประเด็นอย่างเดียวกันนะครับเราพิจารณาจากอะไรนอกจากคำฟ้องคำให้การสิ่งที่เราต้องพิจารณาคือคำฟ้องชนคำให้การฟ้องไปแจ้งชัดจำเลยให้การปฏิเสธโดยชัดแจ้งเกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทไอ้ตัวประเด็นข้อพิพาทตัวนั้นแหละจะเป็นกรอบให้เราได้เห็นครับว่าไอ้คดีก่อนกับคดีปัจจุบันที่ยื่นฟ้องคดีปัจจุบันเป็นดำซ้ำหรือไม่ นะครับแบบนี้เราดูเลยว่าประเด็นข้อพิพาทเนี่ยมันเป็นประเด็นที่มันเป็นประเด็นเดียวกันหรือไม่เป็นเรื่องเดียวกันหรือไม่ถ้าหากเป็นเรื่องเดียวกัน และศาลมีคำพิพากษาแล้ว แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำได้ นะครับซึ่งดำซ้ำนะครับ เขาเนี่ยคุ้มครองในเรื่องของการดำเนินกระบวนพิจารณาของศาลถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคดีแรกคดีก่อนที่ยื่นไปและคดีหลังมายื่นอีกเนี่ยคดีก่อนนั้นเนี่ยยังไม่มีคำพิพากษาของศาลแบบนี้เป็นดำซ้ำไหมอ้าวก็ศาลยังไม่มีคำพิพากษาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงยังไม่เข้าหลักเกณฑ์ข้อที่3แต่ตราบใดก็ตามถ้าหากว่าในคดีใดคดีหนึ่งเนี่ยทั้งสองคดีนี้ศาลใดมีคำพิพากษาก่อน ไออีกศาลหนึ่งเนี่ยก็จะถูกต้องห้ามไม่ให้ดำเนินกระบวนพิจารณาทันทีเพราะถ้าเขาดำเนินกระบวนพิจารณาต่อไปก็จะถือว่าเป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นดำซ้ำนะฮะถ้าออกมาท่านเช็ค3ข้อคืออะไรครับข้อ1คู่ความเดียวกันไหมข้อ2ประเด็นที่ได้วินิจฉัยไว้แล้วและข้อ3ศาลมีคำพิพากษาแล้วนะครับข้อ2ก็คือประเด็นเดียวกันและข้อ3ก็คือศาลมีคำพิพากษาแล้ว นะครับทีนี้นะครับเอาเท่านี้เลยนะครับเรามาดูข้อเท็จจริงในฎีกาในบทบันกันนะครับ ฎีกาเรื่องนี้5403ปี64นะครับฎีกาเรื่องนี้ก็ยาวพอสมควรติวเตอร์สกัดเป็นข้อเท็จจริงให้ท่านฟังง่ายๆแบบนี้ฮะ เรื่องนี้ครับไอตัวดำครับผู้ร้องครับในคดีก่อนนะครับ ซึ่งในคดีปัจจุบันตัวนี้นะครับ5430ปี64เนี่ยในคดีนี้ครับไอตัวดำครับเขายื่นคำร้องว่าดำเนี่ยได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์แล้ว นะครับทีนี้นะครับปรากฏว่าอะไรฮะไอตัวแดงยื่นคำคัดค้านเข้ามาครับบอกว่า ดำ ไอประเด็นนี้ที่คุณยื่นขอแสดงกรรมสิทธิ์เนี่ย ศาลเนี่ยได้เคยวินิจฉัยในคดีก่อนมาแล้วนะ ยื่นคำคัดค้านเข้ามาครับ แบบนี้ครับเราก็ต้องย้อนกลับไปดูในคดีก่อนใช่ไหมว่าคดีก่อนเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับทีนี้เราย้อนกลับมาดูในคดีก่อนกัน ในคดีก่อนครับปรากฏว่าไอ้ตัวแดงเนี่ยเห็นไหม แดงเคยฟ้องขับไล่ดำ ดำให้การว่าที่ดินเป็นของดำเพราะดำได้กรรมสิทธิ์มาโดยการครอบครองปรปักษ์แล้ว เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราเช็คเลยฮะว่าเรื่องนี้เป็นดำซ้ำไหมเราเช็คอะไรหนึ่งเลยเป็นคู่ความเดียวกันไหม เป็นคู่ความเดียวกันเห็นไหมสลับฐานะกันได้แดงดำเนี่ยเป็นคู่ความเดียวกันนะครับผ่านหลักเกณฑ์ข้อ1ทีนี้เรามาเช็คว่าในคดีก่อนกับคดีปัจจุบันเนี่ย มันเป็นประเด็นเดียวกันไหมตามหลักเกณฑ์ข้อที่2ท่านก็มาดูครับประเด็นข้อพิพาทในคดีก่อนมีว่าอะไร แดงฟ้องขับไล่ดำดำอ้างว่าที่ดินเป็นของตัวเองเพราะตัวเองได้กรรมสิทธิ์มาโดยการครอบครองปรปักษ์แล้วคดีจึงมีประเด็นข้อพิพาทว่าที่ดินเป็นของแดงหรือดำ นะครับ ทีนี้พอคดีมีประเด็นข้อพิพาทแบบนี้และในคดีก่อนนะครับศาลเนี่ยได้วินิจฉัยมาแล้วครับว่าอะไรว่าที่ดินเป็นของนายแดงก็คือโจทก์ เมื่อศาลวินิจฉัยมาแล้วนะครับนั่นเท่ากับว่าอะไรครับมันก็จะต้องไปผูกพันตามมาตรา145ดำกับแดงต้องผูกพันตามคำพิพากษาของศาล นะครับโดยที่อะไรจนกว่าจะมีการกลับแก้ยกเสีย เห็นไหมตามมาตรา145เพราะฉะนั้นมันมีมาตรา145ในการค้ำคอดำกับแดงอยู่ในคดีนี้ ว่าที่ดินดังกล่าวเนี่ยมันไม่ใช่ของดำนะดำเนี่ยไม่ได้กรรมสิทธิ์ไปโดยการครอบครองปรปักษ์ศาลวินิจฉัยมาแล้วแต่ศาลเนี่ยไปวินิจฉัยต่อนะครับว่าที่ดินนั้นเนี่ยมันเป็นของแดงครับ เพราะฉะนั้นครับในคดีก่อนศาลได้วินิจฉัยมาแล้วว่ากรรมสิทธิ์เป็นของแดงพอย้อนกลับมาในคดีปัจจุบัน ในคดีปัจจุบันเขาก็มาอ้างในประเด็นเดิมอีกว่าดำเนี่ยได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์แล้ว มันจึงเป็นประเด็นเดียวกันกับคดีก่อนที่ศาลมีคำพิพากษาไว้แล้ว เพราะฉะนั้นครับในคดี5403ปี64ตัวนี้จึงเป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำตามวิแพ่งมาตรา144เพราะครบ3หลักเกณฑ์ของติวเตอร์ โอเคไหมฮะ ทีนี้เรามาดูที่ศาลฎีกาได้วินิจฉัยไว้ ฎีกาครับ ศาลฎีกาได้วินิจฉัยไว้ในประเด็นแรกแบบนี้ครับ ผู้คัดค้านเคยฟ้องขับไล่ผู้ร้องออกจากที่ดินพิพาทอ้างว่าที่ดินพิพาทเป็นของผู้คัดค้าน ผู้ร้องเป็นจำเลยให้การว่าอะไรครับให้การว่ามันเป็นของผู้ร้องเพราะผู้ร้องได้ครอบครองปรปักษ์ในที่ดินพิพาทแล้ว คดีจึงมีประเด็นข้อพิพาทว่าที่ดินเป็นของโจทก์หรือของจำเลยก็คือวงเล็บผู้คัดค้านหรือผู้ร้องศาลวินิจฉัยมาแล้วครับว่าให้เป็นของโจทก์หรือผู้คัดค้านก็คือไอ้ตัวในแดงของเรา ทีนี้พอศาลได้วินิจฉัยมาแล้วปรากฏว่าตัวผู้ร้องเนี่ยกลับมายื่นคำร้องขอคดีนี้อีกว่าผู้ร้องเนี่ยได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทโดยการครอบครองปรปักษ์ตรงนี้ครับศาลฎีกาจึงวินิจฉัยปรับบทเลยว่าเท่ากับว่าเป็นการอ้างว่าผู้ร้องเป็นเจ้าของที่ดินพิพาท คดีจึงมีประเด็นอย่างเดียวกันกับคดีก่อนว่าที่ดินพิพาทเป็นของผู้ร้องหรือผู้คัดค้าน คำพิพากษาในคดีก่อนย่อมผูกพันผู้ร้องซึ่งเป็นคู่ความในคดีนี้ด้วยจนถึงวันที่คำพิพากษาในคดีก่อนถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขกับงดเสียตามวิแพ่งมาตรา145เห็นไหมครับคำนี้ต้องมี นะครับคำนี้ศาลกำลังจะบอกเราว่าเมื่อในคดีก่อนนั้นเขาพิพากษาแล้วนะครับว่าตัวที่ดินเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ของทางโจทก์หรือตัวผู้คัดค้านก็คือไอ้แดง เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งดำและแดงจึงต้องผูกพันตามคำพิพากษาในคดีก่อนตามวิแพ่งมาตรา145การที่ดำมายื่นคำร้องในคดีนี้จึงเป็นการขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งในประเด็นที่ได้วินิจฉัยไปแล้วเป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำตามวิแพ่งมาตรา144นั่นเอง นะครับก็จบกันแล้วนะครับในส่วนของรายการมาแรงใน EP ที่31วันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ในวันอาทิตย์กลับมาพบกันใหม่ใน EP ที่32นะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ